ความสามารถอันน่าทึ่งของเด็กๆนักร้อง นักแสดง จากโรงเรียนและสถานสงเคราะห์หลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ สร้างความสนุกสนานให้แก่ผู้มาร่วมงานวันเด็ก ของโรงเรียนศรีสังวาล อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ งานวันนี้มีเด็กพิการ เด็กไร้สัญชาติ และเด็กจากสถานสงเคราะห์หลายแห่ง มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ตอนแรก อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยครับ แต่ว่าเราก็แก้ไขมา เราเต็มใจที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า เราก็ทำได้แล้วเราก็มี ศักยภาพที่แสดงให้ทุกคนได้
ข้อจำกัดของร่างกายไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแสดงความสามารถของน้องๆ แต่กลับเป็นแรงผลักดันที่ทำให้น้องๆพยายามที่จะฝึกฝนตนเองให้มากขึ้น เพื่อการสื่อสารผ่านบทเพลงและการแสดง
ถึงแม้ว่าเราเป็นอย่างนี้เราก็สามารถมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง เราสามารถเล่นดนตรีได้เหมือนคนอื่นๆที่เขาปกติอะไรเงี้ยทำให้เราเนาะเราเล่นได้เหมือนคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราสร้างคุณค่าของในจิตใจของเราเองด้วย
การเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงความสามารถและศักยภาพของตนเอง นอกจากจะสร้างความสุขให้แก่ผู้มาร่วมงานแล้ว ยังสร้างกำลังใจเกิดขึ้น เมื่อเห็นความพยายามที่มากกว่าการฝึกซ้อมอย่างหนัก กว่าจะปรากฏเป็นการแสดงบนเวที แม้ทุกวันนี้ผู้พิการจำนวนไม่น้อย ยังไม่ได้รับสิทธิในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพที่ควรจะได้รับอย่างเท่าเทียม
ความสัมพันธ์ของโอกาสนะคะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าน้องๆก็อย่างที่เห็นเนาะน้องๆอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยจะมีน้อยครั้งมากที่เขาจะได้ออกไปข้างนอก
เราควรยอมรับในความแตกต่างและความพิเศษของเขา เราควรส่งเสริมและให้กำลังใจเขาในสิ่งที่เขาทำได้และทำได้ดี ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ความสุขพิเศษของผู้ชมที่มาจากความตั้งใจของผู้แสดง ซึ่งพิเศษที่มองข้ามข้อจำกัดของร่างกายและสถานะเช่นนี้ จะเกิดมากขึ้นได้ ถ้าหากมีโอกาสและพื้นที่ที่จะให้น้องๆผู้พิการแต่ไม่ยอมแพ้เช่นนี้มากขึ้น และสังคมจะมีโอกาสที่พบเห็นศักยภาพในความแตกต่างหลากหลายด้วย นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่รายงาน